เฮ้ยมึงว่างเปล่ามากอ่ะ
เธอเก่งไม่ใช่เหรอ เธอเจ๋งไม่ใช่เหรอ พอเสียงปืนดัง
มึงเก่งไม่ใช่เหรอ เสียงมึงอะป้าป้าป้ากระมังซักผ้า
พวกหล่อนก็ทำเวอร์
เพลงนี้ ฟังแล้วรู้ความหมายปุ๊บน้ำตาตก
เย้
สวัสดีค่ะ พวกเรา
ลองดูค่ะสิ
ลองดูค่ะซิ
วันนี้จะเป็นเกมทายเพลง
ยาก ยากละ
เพลงสมัยเพลงลูกเสืออะไรแบบเนี้ย
เพลงไทย
เพลงรอบกองไฟ
เพลงไทย เราจะจำกัดที่เพลงไทย
ไม่แฟร์เลยไม่แฟร์กับสาวเกาหลี
เฮ้ย
ถ้ามาเพลงเกาหลีปุ๊บก็คือชนะเลย คนเดียว
ไอเจนมึงต้องฟังอะไร
แน่นอนว่าเราคิดถึงเรื่องนี้ไปแล้ว เราเลยจะแบ่งทีมเป็น 2 ทีม ก็จะเป็นทีมแก้มอยู่กับมัด
มัน
มัน
หมี่
มี
นี่
และเป็นเจนอยู่กับ
แค่
โอเค
หนูว่าหนูไม่มีดวงได้ชนะเลยอะ
ทำไมอ่ะ หน้าตาแกไม่ดีใจเลยอ่ะ
แพ้ไอเจนเหรอไม่ฟังเพลง ทุกครั้งที่เห็นว่าใส่หูฟังก็คือคุยโทรศัพท์
งั้นเดี๋ยวเราอธิบายกติกาให้ฟังก่อน ก็คือเราแบ่งเป็น 2 ทีมแล้วเนาะ แต่ละทีมจะต้องมีคนหนึ่งเป็นคนใบ้ และอีกคนหนึ่งเป็นคนทาย โดยเราจะมีเวลา 3 นาทีให้แต่ละทีมได้ทายเพลงที่เราจะขึ้นเนื้ออยู่ตรงนี้
อือฮึ
โดยห้ามพูดเป็นทำนอง จะใช้วิธีไหนก็ได้ จะพูดเป็นบทละคร จะพูดเป็น
บทละคร
บทอาขยานอะไรก็
หรือจะพูดเป็นสิริ
แต่เขาต้องทายชื่อเพลงใช่ปะ
แล้วแต่
ใช่
ใช่
มีข้อเลยปะ
ว่านี่คือเพลงอะไรโดยเรามีกรรมการกิตติมศักดิ์ด้วยคือคุณวีรพลเหมือนเดิม
ได้ หนูชนะ
เสมอไป
ถ้ามีการใบ้ที่ ผิดกติกา เช่น
แกม
พยายามบอกชื่อเพลง
ไอแกม
คุณพีรพลก็พร้อมที่จะให้ใบเหลืองและใบแดง
อยู่เฉยๆแล้ว
เออ
โดยถ้าโดนใบแดงจะโดนหัก1คะแนน
ไอแกมศูนย์
เกินไปปะก็ไม่ขนาดนั้นปะ
แค่เราอยู่เฉยๆเราอาจจะชนะก็ได้นะ
ถ้างั้นเราไปเล่นเกมกันเลย ลองดูค่ะซิส
ลองดูค่ะสิ
เย้ เราดูค่ะ
จริงจ้ะ
ยัง
พร้อมนะ โอเค 3 2 1 ไป
เฮ้ยมึงว่างเปล่ามากอ่ะ
ยังไม่ทันได้ตั้งตัวแน่ก็มาข้าไม่กลัวฆ่ากันแล้วก็เอาให้ตายข้าน่ะยอมให้เองมาทำลายหัวใจของข้า
ไม่ ไม่แต่ว่าพอเห็นอย่างเงี้ย ทำนองมันไม่มา
เออ
ยิ่งลองได้ทบทวนแต่ใจก็ยังหวนย้อนคืนที่เดิมเองมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก
โต๊ะริม
เย้
โต๊ะริม
ถูกต้องถูกต้อง
แม่
มาคำถามต่อไป
อุ้ยเลิศ
โอ้โห
โอ้
ได้ละ
แม้โยมนั้นไม่หวนคืนกลับใจซึมซับไปด้วยความหมาย
วาดไว้
เฮ้ยมึงรู้จักเพลงได้ไงวะไม่เคยฟังเลยอะ
โอ้ย ถูกต้อง
มันไม่ใช่คำว่าโยมโยมมาจากไหนกูเป็นพระมั้ง
เธอเก่งไม่ใช่เหรอ
พี่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้อ๋อไม่ใช่อะ
เธอเก่งไม่ใช่เหรอเธอเจ๋งไม่ใช่เหรอพอเสียงปืนดัง
มึงเก่งไม่ใช่เหรอ เสียงมึงอะป้าป้าป้ากระมังซักผ้า
พวกหล่อนก็ทำเวอร์
อะไรวะ
มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยมึง
ไฮโทสมิธป้าป้าป้ากระมังซักผ้า
เอาโอเคก่อน
ชื่อเพ มันจะเป็นอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เอาเนื้อให้จบก่อนอ่านเนื้อให้จบก่อน
อ่านเนยจบก่อนอ่านเนยจบก่อน
พอเสียงปืนดังพวกหล่อนก็ทำเหวอปังปังปังเธอยังตีกันอีกเหรอคิดหน่อยเถอะแม่สาวน้อยอย่าเสลอทำเป็นเด๋อ
พวกมึง เสือกเหวอ เพลงอะไรอ่ะมันคือปังปังปังกระมังซักผ้า
เหรอคิดหน่อยเถอะ
อะไรอ่ะโฟคิง
คล้าย
เพลงอะไรเพลงอะไรอะไรเพลงอะไรถูกแล้วเพลง
มึงโฟคิงมันเป็นอะไร
ฮะ
อะไร
โฟคิงมันเป็นอะไร
โฟคิงนักเลง
มันเป็นมึงดู อะไรแบบยังไงที่มันแบบ
นักเลง นักเลงอะไร
นานแล้วอ่ะนานแล้วนักเลงนานๆแบบไม่ได้นักเลงแบบ
อะไร เด็กช่างนักเลง 90
ไปชื่อเหรอ
เอาใบเหลือง
ชื่อเพลง
ฮะ
ให้ไปเหลืองหนึ่ง มึงเอ่ยชื่อเพลงมาเมื่อกี้ไปเพลงที่สี่
ลบเพื่อนไปนานแล้วแกคงไปมีชีวิตที่ดีแก is okay ก็พอเข้าใจแกดีแกแก้เท่าไหร่ไม่เคยหายเพราะเวลาแดกเบียร์ทุกครั้งแม่งเป็นเรื่องตลอดเป็นคนเลวที่มีหัวใจนักเลง
ข้าม
แต่ว่าอ่านเนื้อเพลงไม่ได้ก็คือจบละ
อีเพลงนี้ ไม่ได้
เอาเลยอ่านตาม
อ่านเร็ว
ก่อนโยมมาอาตมาแอบดีใจ
นี้เลย
เฮ้ยมันมีเท่านี้จริงเหรอ
ก่อนโยมไปในใจของอาตมามันคงปิดลงเหมือนก่อนให้มันเป็นเหมือนก่อนที่อาตมายังเหงาลำพัง
เอออันนี้มันไม่ใช่ตอน
อาตมา มันคือชื่อมันเป็นสรรพนามของตัวเราส่วนโยมคือเขา
กูรู้
อ๋อ ก่อนเอ้ยนี่อะไรวะ
อย่าห้ามเอ่ยคำที่มีในมือข้ามไปข้อที่หก
ข้ามได้ไหม ไม่เคยฟังเลย
เธอเคยฟัง
ผมไม่เข้าใจเมื่อก่อนเราไม่เคยมี any problem แต่พอเขา get in กับมี lesson มากมาย
ยาก
ชื่อเพลง
3 วิ
มันเป็นอย่างเงี้ย
2 1หมดเวลา
คืออะไรชื่อเพลงเนี้ย
ไทโทสมิธอะขอครึ่งคะแนนก็ไม่ได้หรอคือแบบมาแล้วอะ
ยาก
แล้วคะแนน
หนูไม่รู้จักสักเพลงเลยอ่ะ
มาก
ทีม A
สองครึ่งค่ะ
ได้ไปสองคะแนน
สองครึ่งค่ะ
สองสองค่ะ
สองคะแนนสองคะแนน สอง
โอเคต่อไปเป็นทีม B
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะแย่แล้ว
เออกูบอกแล้วว่าตื่นเต้นด้วย
ตื่นเต้นแย่แล้วพร้อมค่ะ
พร้อมไหม โอเคนะโอเค3 2
ขอเพลงง่ายๆเหอะเจมัน
1ไปนะ
โอ้
เฮ้ยได้
พูดก่อน
อะไรวะน้ำพาลาทองทะเล
ใจเย็นห้ามใส่
อ่านก่อนค่อย
น้ำพาและ
เมโลดี้
ซ้ำ
ท้องทะเลต้องห่างกันเหมือนกับแกกับเราต้องห่างกันเราเข้าใจแม้ว่าแกไม่กลับมาขอแค่แกไม่ลืมช่วงเวลาที่มีมินนิ่ง เพลงนี้ ฟังแล้วรู้ความหมายปุ๊บน้ำตาตก
ไปไปไป
เฮ้ยอันนี้ได้
สอง
โอเค
ได้
โอเคนั่นมันทหารแล้วฉันก็ร้องโอ๊ย อะไรวะพอมัน ฟังพอมันมาอีกสามเลยเหรอพี่อะไรวะ มันมีเท่านี้ด้วยเหรอกินเจไม่กินหูฉลามอยากจะขอเรียกแก๊ปให้เปิดเปได้เปล่าเท่าไหร่อะข้าวเพลง นี้ มีชื่อเพลงมีชื่อมีเนื้ออะไรวะ
คุยกับตัวเองก่อนแป๊บนึงมึงคุยกับตัวเองก่อน
เร็วเร็วเร็วข้ามไหม
ในชื่อเพลงมีอยู่ในเนื้อเพลง
ผ่านไปแล้ว1 นาที
สัตว์สัตว์
มันเป็น
สัตว์เอาไม่จบ
ข้อสามข้อสามต่อเลยเร็วเร็วเร็วต่อต่อ
เธอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากรู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไหร่เรามองบนฟ้าแสนไกล
รัก
เนี่ยชื่อเพลงอะไรวะ
รักเธอได้มากกว่านั้น
ถ้าหาก
ถ้าหากแต่ชื่อเพลงมันยากอ่ะถ้าหาก
ข้ามได้นะ
ไม่ยากมึง
ยังไม่รู้ว่า
ไม่ยาก
รู้
คิดถึงเธอเท่าไหร่คิดถึงทุกลมหายใจและมีแค่เธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยน และฉันขอแค่ได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะตอบได้ตอบได้
มึง
MV
เร็ว เอาเพลงต่อไปเลยครับ
ฉันคิดถึงเธอสุดหัวใจวอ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 
เพลงนี้มึงไล่
วอ
ได้อีกแล้ว
ได้
วอ
อีเจน
โอ้ เราจะไม่รู้จักเพลงนี้
เอา
เพลงคือแบบ
อย่างเงี้ย
แบบ
อ่ะข้ามไหม ถูกต้องโอ้โห
ถูก
ปาโป้
เพลงอะไรวะ ยังบอฮู สิทนได้นาน
สักเท่าใด
สักพอไหน
เพลงอะไรอ่ะเพลง
เขาไปแล้ว
รอฟังก่อน
แล้วยังสิจำเขาได้เอ้ยจำเขาสิเขาทำไม ไม่ได้
แคท
อ่านภาษาไม่ออก
เร็ว
กูลุ้นกับไอ้
การลืมมันยากไปหรือเป็นเพราะค่อยเองที่ยังบออยากลืมเธอรู้จัก
นักร้องอ่ะชื่อนี้คล้ายๆกับชื่อ
ชื่ออะไร
อีก 10
กู
ชื่ออะไร
วินาที
มึงไล่ชื่อมาเลยไล่เพลง
ชื่ออะไร
ชื่อนี้คล้ายๆชื่อกู
ไล่มาเลย
อะไรวะ
3 2 1
หมดเวลา
อีเจนจะร้องไห้แล้ว
ตอนเนี้ยทั้งสองทีมมีคะแนนเท่ากัน
ก็ตอนแรกฉันบอกว่าไม่มีทางคะแนนเท่ากันหรอก
เท่ากันนะฮะ 2 คะแนน
กูบอกแล้ว
เย้ยังไงต่อคะ
พี่ว่าไงเราจะตัดสินกันยังไง
ก็คือเราจะเปิดมาข้อเดียวใครตอบได้ก่อนชนะไปเลยทีมนั้นชนะ
พร้อมปะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
แค่ลืมตาหัวใจก็ยังคิดฮอดมันเป็นเหงาเหงาความรักทำให้คนตาบอดยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอด
อ่ะใครตอบใครตอบ
ฉันต้องการให้ตาฉันสว่างจะมีหนทาง
อ่ะแค่ตอบ
ตอบว่า
ความรักทำให้คนตาบอด
ไม่ใช่ผิด
เอา
ยัง อ่ะเหลืออีกท่อนหนึ่งจะมีหนทางอะไรอะไรใหม่ให้ตื่น
เพิ่มทำนองได้ไหม
ไม่ได้แค่ลืมตาหัวใจก็ยังคิดฮอดมันเป็นเหงาเหงาความรักทำให้คนตาบอดยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอดฉันต้องการให้ตาฉันสว่างจะมีหนทางอะไรอะไรใหม่ให้ตื่น
ภาพจ
ผิด
แย่แล้ว
Why
ตื่น อะไรทำให้ตื่นล่ะนี่ใบ้แล้วเนี่ย
คาเฟอีน
ตอบไหม
เออ
ตอบไหมตอบว่า
ตอบ
ใช่ใช่ใช่
คาเฟอีน
ตอบว่า
เออ
คาเฟอีน
ถูกต้อง โอ้โหคาเฟอีนของหญิงลี
เก่งว่ะฉันกำลังนึกอยู่
คิ ซี่คาปูชิโน่
อีดอก
เนี่ยคือท่อนแรก
เอสเปรสโซ่เอามันคือท่อนนี้เหรอ
เอสเปรสโซ่
ไม่รู้
มันคือท่อนก่อนที่จะถึงนี่ไม่ได้แปลงด้วยนะนี่คือท่อนก่อนที่มันจะถึง
สิคิดสิ
แล้วมึงรู้ได้ไง
ท่อนนั้น
ว่าคาเฟอีน
ก็ลองก่อนเริ่ม
อ๋อว่าอะไรทำให้ตื่นเหรอ
แล้วก็ตอนร้องก่อนเริ่มไง
อ๋อ อ๋อเราลองเพลงนี้ด้วยเหรอวะ
ก็นั่นแหละคือคาเฟอีนซึ่งก็เป็นทีมเจนกับทีมแคทที่ชนะในวันนี้ ในที่สุดเขาก็ทำได้แล้วนะ
คนที่บอกว่าไม่เคยฟังเพลงมาก่อนเลยไม่ฟัง
ก็คาเฟอีนไงแก้มคาเฟอีน
แก ไม่ฟังไม่ฟัง
แค่เฟอีนไง
แคทร้องให้ฟังไง
เออ
เป็นไงรู้สึกยังไงบ้างยากไหม
ยากถ้าเกินไปไหม
ยาก
มันเกินไปมาก
ยากมาก แค่เนื้อปกติก็คือไม่ได้อยู่แล้วพอแปลงเนื้อก็คือแบบยาก
เออ พอแคทไปไม่รู้เรื่อง แคทหัวเราะไปตลอด
ก็เห็นเนื้อแล้วมันขำอ่ะคนเรามันก็ต้องมองกว้างๆอ่ะ
แล้วทุกคนก็แบบตั้งสติก่อน
แกนไพ่เหมือนไม่อยากให้ชนะ
ไอเจนนั่งน้ำตาคลอแล้วว่าแบบอะไรอ่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้อยากให้พวกเรามาทำอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ EP นี้อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กด
กด subscribe แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่ง
กระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะ EP หน้าเดี๋ยวให้มัดหมี่สตาร์ทรถท่าโตโน่ให้ดู อย่ามาจี้ใจมันมากไป
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สุดยอด
กูไม่เคยฟังเพลง
แต่ว่ามันดูมีม
อ๋อ
อยากร้องให้ฟังทุกวัน
โอเค
เดี๋ยวโทรกลับ